สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น พระสมเด็จพิมพ์หกชั้นอกตันนะครับ ซึ่งนำมาเปรียบเทียบให้ดูกับพิมพ์หกชั้นอกตลอดในคลิปที่แล้ว หกชั้นอกตันก็จุดสังเกตก็คือหน้าอกนะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ การวางแขนก็ใกล้เคียงกันนะฮะ แล้วก็ พระกันก็เหมือนเหมือนกันนะฮะ พระพักตร์หรือพระเศียรพระเกศก็ใกล้เคียงกันหมดนะฮะ ส่วนฐานก็หกชั้นเช่นเดียวกัน องค์นี้เป็นพระสมเด็จที่ ค่อนข้างจะดูง่ายนะฮะ เนื่องจากเราเห็นคราบของปูนที่ขึ้นมาบนพื้นผิว แล้วก็เห็นร่องรอยของความต่ำความสูง ของพื้นผิว นะครับ ขอบนะฮะก็ มีรอยปีรอยแยกนะฮะ แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา ด้านในเห็นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นผิวหางกระเบนนะครับ ตามข้างแขน ตามฐานต่างๆนะฮะก็มีปูนงอกขึ้นมาให้เห็น ผิวแบบนี้นะฮะถือว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ขอบก็ มีรอยปริรอยแยกให้เห็น องค์นี้นะฮะกดพิมพ์ได้ลึกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หน้าอกฐานต่างๆนูนสูง เห็นชัดเจนจะงดงามกว่าพิมพ์ หกชั้นอกตลอดนะฮะซึ่งพิมพ์หกชั้นอกตลอด การกดพิมพ์ค่อนข้างจะ ไม่ลึกนะครับหรืออาจจะเป็นเพราะแม่พิมพ์เป็นลักษณะแบบนั้น ด้านหลังองค์นี้ตามขอบก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็น แล้วเรายังเห็นคราบปูนที่งอกขึ้นมาหนานะครับ ด้านหน้าที่แตกต่างกับพิมพ์หกชั้นอกตลอดก็คือเส้นตรงนี้นะฮะ ของ หกชั้นอกตลอดจะมี ความยาวกว่านะครับ รูปนี้ เราถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ตรงขอบด้านบนสังเกต เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เรายังเห็นร่องรอยของรักเก่าอยู่นะฮะแสดงว่าพระองค์นี้เคยถูกลงรักมาแล้ว ตรงนี้เป็นด้านหลังนะฮะผิวมีสูงมีต่ำ เราเห็นเศษสีดำซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นถ่าน หรือเป็นลักนะฮะแต่เส้นนี้เป็นเส้นลักแน่นอน เห็นผลึกแคนไซต์สีเงินแวววาว มีทองคำด้วย เราจะเห็นปูนนะฮะงอกขึ้นมา มีสูงมีต่ำ นะครับ เส้นซุ้ม ทองคำ ผิวด้านล่างมีปูนงอกขึ้นมาเห็นชัดเจน เส้นซุ้มนะฮะ มีมวลสารมีดินกำแพง มีจุดดำจุดแดง นะครับ มีสีขาวของผงพุทธคุณด้วยนะครับ เส้นซุ้มอีกด้านหนึ่ง มีแหว่งมีกล่อนนะครับ พื้นผิวทั้งสองด้าน เราจะเห็นปูนงอกขึ้นมา สีขาวนวลแบบนี้ น่าจะเป็นหินมงคลนะครับ เราเห็นจุดสีดำของผงถ่าน ของเกสรดอกไม้ร้อยแปด และสีดำของรักเก่า ซอกแขนมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจนนะครับมีปูนงอกขึ้นมาหนา ฐาน ด้านขวาขององค์พระ ฐานด้านซ้ายขององค์พระ จุดดำ พื้นผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำ ช่วงวงแขนแล้วก็หน้าท้องนะครับ ในส่วนที่ต่ำ ปูนก็งอกขึ้นมาเห็นชัดเจน หน้าอกนะฮะ เป็นอกลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าอกตันนะครับ พระศอหรือลำคอนูนสวยงาม พระเกศจะหลดไปถึงซุ้มนะครับ พระพักตร์ พระกัน เรามาดูภาพจากกล้องกำลังขยายสูงแบบสดๆนะฮะ ตรงนี้เป็นมวลสารสีแดงนะครับ พื้นผิวนะฮะ ในส่วนที่ต่ำจะเห็นปูนงอกทั่วทั้งองค์ เส้นสายต่างๆก็งดงามนะครับ มีเว้า มีบิดนะครับ มีแหว่งซึ่งเป็นไปตามธรรมชาติ พระกันงดงามนะฮะ ตรงนี้เป็นเนื้อที่เกินออกมานะครับ เนื่องจากการกดพิมพ์ อาจจะเป็นเศษของ เนื้อของมวลสาร นะฮะ แล้วก็ไปหล่นติดนะครับ ไม่ได้เกิดจากแม่พิมพ์นะครับ ตรงพื้นผิวนะฮะ เราจะเห็นความสูงความต่ำของพื้นผิว แล้วก็เห็นมวลสารต่างๆนะฮะ จุดดำ เศษถ่าน เศษลักเก่า สีแดงของดินกำแพง ตรงนี้นะครับ ดินกำแพง ตรงนี้ก็ดินกำแพงนะฮะ จุดดำ จุดสีเงินแวววาว คราบของปูนที่งอกขึ้นมา จุดสีทองของทองคำ จุดสีเงินแวววาว สีเทาของหินมงคล มวลสารมาตรฐานมี มีให้เห็นชัดเจนนะฮะ ก็คือพวกจุดดำจุดแดง การก่อนการแหว่งแบบธรรมชาติ ในส่วนที่ต่ำก็เห็นปูนงอกขึ้นมาหนา มีสูงมีต่ำ หน้าอก เห็นจุดดำ ตรงนี้เป็นตักนะฮะ หัวเข่าด้านขวา หัวเข่าด้านซ้าย เส้นฐาน สีแดงของดินกำแพง ดูด้านหลังสักหน่อยนะครับ ด้านหลังเราก็เห็นมวลสารเช่นเดียวกันนะครับ เห็นเส้นแตก เห็นลักเดิมที่ฝังไว้ เห็นสีเงินแวววาว เราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงนี้นะครับ น้ำยาก็เกาะเป็นเม็ดกลม นะครับ ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมานะครับ ก็ถือว่าโอเค การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็เป็นการพิสูจน์ ว่าพระองค์นี้ มีความเก่าถึงยุค แล้วก็ มีปูนเปลือกหอย เป็นส่วนผสมหลักนะครับ เรากลับมาดูด้านหน้านะฮะ ดูการ เปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูความงดงามของพุทธศิลป์ ปูนสังเกตได้จะงอกออกมาแล้วก็เป็นคราบแบบนี้นะครับ สีเทาของหินมงคลนะครับตรงนี้นะครับ มวลสารก็โอเคนะฮะ ตรงนี้เป็นดินกำแพง มีจุดดำ มีร่องรอยของลักเก่าติด มีรอยแตก มีสีเงินแวววาวของผลึกแคนไซต์ องค์นี้โดยรวมก็ถือว่าเป็น พระสมเด็จที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นอย่างชัดเจนนะครับ มวลสารก็โอเค มีทองคำ แสดงถึงความเป็นโภคทรัพย์นะครับ เส้นสายต่างๆสมบูรณ์นะฮะ ก็ถือว่าพุทธศิลป์ งดงาม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ